เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by แอนโทนีสไตล์ประจำวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงของเช้าวันนี้ อะไรยังไงเมื่องานนี้บอกได้เลยมาทำความรู้จักตัวละครลับทีมชาติไทยแนวรุกเลสเตอร์ซิตี้บรินดอนเชรินเทเลอร์กันสักหน่อยครับเมื่องานนี้บรินดอนเชรินเทเลอร์กองหน้ากึ่งปีกลูกครึ่งไทยยิบรอนตาวัย สิบหก ปีจากสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ทีมดังในศึกฟุตบอลลีกอังกฤษเตรียมที่จะก้าวเข้ามาเป็นอีกหนึ่งชื่อที่น่าจับตามองของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีหลังจากที่ยืนยันว่าจะเข้าร่วมแคมป์ฝึกซ้อมช้างศึก ยู สิบเจ็ด ปีแคมป์ที่สองเพื่อเตรียมลุยศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก โดยแข้งเยาวชนจากจิ้งจอกสยามรายนี้ ได้รับการเรียกตัวจากมาโก้กระเคินเฮดโค้ชทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปีโดยส่วนหนึ่งนั้นเป็นของการเตรียมทีมก่อนแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีรอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบียระหว่างวันที่ ห้า ถึง ยี่สิบสอง พฤษภาคมก่อนหน้านี้บรินดอนเชรินเทเลอร์นั้นเคยติดทีมชาติยิบรอลตาร์มาอย่างต่อเนื่องทุกรุ่นอายุแล้วไล่ตั้งแต่ ยู สิบห้า ปี ยู สิบหก ปี ยู สิบเจ็ด ปีและก็ ยู สิบเก้า ปีและก็ยังคงมีประสบการณ์ลงสนามในศึกฟุตซอลฟุตบอลชิงแชมป์ยุโรปรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีรอบคัดเลือกเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาถือเป็นนักเตะที่ผ่านเวทีนานาชาติมาแล้วตั้งแต่อายุอย่างน้อยซึ่งการตอบรับเข้าร่วมแคมป์ทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปีในครั้งนี้นั้นนับเป็นก้าวสำคัญของรินดอนชรินเทเลอร์ในการเปิดเส้นทางกับทัพช้างศึกอย่างเป็นทางการและก็เตรียมที่จะกลายมาเป็นอีกหนึ่งอาวุธลับในแนวรุกของทีมชาติไทยชุดล่าแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก ในครั้งนี้ก็เป็นว่างานนี้เรียกว่าต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันเด็กคนนี้มันมีของนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับสื่อญี่ปุ่นตั้งคำถามหลังทีมชาติไทยปลดมาสดาอิชิอิพ้นกุนซือโดยกันนี้สื่อญี่ปุ่นออกมาก่อติดทางด้านของสถานการณ์มาสดาอิชิอิอย่างใกล้ชิดหลัง บี จี ปทุมตัดสินใจในการปลดเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นออกจากตำแหน่งอย่างเป็นทางการที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ท่ามกลางกระแสตั้งคำถามถึงทิศทางของสโมสร และก็อนาคตของกลุ่มนักเตะญี่ปุ่นภายในทีมโดยฟุตบอลทิวส์สื่อฟุตบอลชื่อดังนะฮะจากแดนอาทิตย์อุทัยรายงานข่าวว่าการแยกทางระหว่าง บี จี ปทุมกับอิชิอิที่เกิดขึ้นจากผลงานไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่สโมสรตั้งไว้สักเท่าไหร่นักโดยเฉพาะกรอบฟุตบอลสโมสรอาเซียนรวมถึงผลงานในไทยลีกตามหลังบุรีรัมย์ทีมจ่าฝูงไกลถึง สิบสี่ แต้มทำให้โอกาสในการลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้ลดลงอย่างมากโดยการรายงานข่าวระบุเพิ่มเติมบอกว่าการปลดกุนซือทาเก๋ารายนี้อาจจะส่งแรงกระเพื่อมไปถึงนักเตะญี่ปุ่นหลายรายที่ถูกดึงเข้ามาภายใต้แนวความคิดการทำทีมญี่ปุ่น หรือว่าถูกเรียกว่า ซามูไรคอนเน็กชั่นโดยเฉพาะริคุมัสดะแบ็คขวาที่ย้ายมาจากทางด้านของวิเซลโกเบและก็โยชิอากิกากาอิมิดฟิลด์จากอาเบเรกนิงาตะซึ่งเพิ่งจะเข้ามาร่วมทีมช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมาในครั้งนี้นั่นเองนะนอกจากนี้นักเตะญี่ปุ่นเป็นแกนหลักของทีมอย่างงาคุโนชิดะรวมไปถึงโทโมยุกิโดอิดาวยิงคนสำคัญและก็ชนาธิปสงกรสินเพลย์เมเกอร์ทีมชาติไทยต่างก็ถูกจับตามองว่าบทบาทในทีมอาจจะเปลี่ยนไปหากว่ากุนซือคนใหม่ไม่ได้ใช้ในแนวทางการนำทีมแบบเดิมโดยสื่อญี่ปุ่นชี้บอกว่าแข้งญี่ปุ่นหลายรายนั้นมีสัญญากับสโมสรเพียงถึงแค่กลางปี สองพันยี่สิบหก เท่านั้นทำให้อนาคตหลังจากนี้ไปเต็มไปด้วยความที่ไม่แน่นอนและการเปลี่ยนแปลงเฮดโค้ชแบบกระทันหันอาจจะเป็นสัญญาณของการสิ้นสุดยุคของอิทธิพลญี่ปุ่นในถิ่น บี จี ปทุมครั้งนี้ก็เป็นได้ ก็เป็นว่างานนี้ก็น่าเสียดายไม่ใช่น้อยนะฮะที่อิชินั้นอาจจะไม่ได้อยู่ที่ไทยต่อไปแล้วเพราะฉะนั้นระบบ Japan Way นั้นต้องหยุดไว้ก่อน เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับคือหาสุภโชคพาธีรทรปรือทองแข่งปรือน้องทีมชาติไทยโผล่เซอร์ไพรส์ร้านอาหารโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะโดยสุภโชคสารชาตินรุกของทีมชาติไทยสโมสรคอนซัสโปรทีมดังแห่งศึกเจลีกของประเทศญี่ปุ่นได้พาธีรพัฒน์ปรือทองแข้งรุ่นน้องร่วมทีมชาติไทยที่เพิ่งย้ายมาร่วมทัพด้วยสัญญายืมตัวจาก บี จี ปทุมออกไปรับประทานอาหารในกรุงโตเกียวหลังจบเกมการแข่งขันนัดแรกของศึกฟุตบอล เจ ทู ลีกฤดูกาลพิเศษ สองพันยี่สิบหก ในศึกแมตช์แรกนะครับผมกับพนักของคอนเซสโปโรบุกไปพ่าย เอฟ ซี อิวากิ ศูนย์ต่อหนึ่ง ส่งผลให้ทีมยังไม่มีแต้มติดมือขณะที่นักเตะไทยทั้งสองรายยังไม่มีชื่อถูกส่งลงสนามในเกมดังกล่าวล่าสุดเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติก็ได้โพสต์ผ่านสตอรี่ขณะพาเจ้าเป่าธีรพัฒน์ปรือทองไปรับประทานอาหารร้านแห่งหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นพร้อมข้อความบอกว่าพาคนอุบลมากินส้มตำที่โตเกียวสร้างความฮือฮาและก็รอยยิ้มนี้ให้กับแฟนบอลชาวไทยในครั้งนี้เป็นจำนวนมากซึ่งไปตั้งไกลถึงประเทศญี่ปุ่นแต่ยังคงไม่พลาดที่จะทานส้มตำอาหารขึ้นชื่อของประเทศไทยในครั้งนี้อีกเรเนียทั้งนี้สุภโชคและก็ธีรพัฒน์นั้นยังคงเดินหน้าในการฝึกซ้อมอย่างเต็มที่กับต้นสังกัดเพื่อที่จะรอโอกาสในการลงสนามช่วยทีมในเกมถัดไปซึ่งหน้าของคอนเซสโปโรมีโปรแกรมบุกไปเยือนโอมิยะอาดิจาในศึก เจ ทู ซีซั่นพิเศษ สองพันยี่สิบหก แมตช์เดย์ที่สอง วันเสาร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ เวลา สิบสองนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยณ สนาม แน็กไฟว์ สเตเดียม โอลิมปิกในครั้งนี้ก็เป็นว่างานนี้เรียกว่าไปไกลถึงญี่ปุ่นก็ยังขาดส้มตำไม่ได้นะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ กระหึ่มเลยนะ มูฮัมหมัด อุสมาน มูซา กองหน้าจิมบีคาตาเกนาถูกประกาศชื่อคว้ารางวัลใหญ่แห่งปีไปแล้ว โดยงานนี้มูฮัมหมัด อุสมาน มูซา ดาวยิงฟุตซอลทีมชาติไทย สร้างชื่อเสียงให้กับวงการกีฬาในครั้งนี้กันอีกครั้ง หลังคว้ารางวัลนักกีฬาอาชีพชายดีเด่น เนื่องในวันกีฬาแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากผลงานอันโดดเด่นทั้งในระดับสโมสรและก็ทีมชาติ พิธีการประกาศรางวัลจัดขึ้นภายใต้แนวความคิด The Chase of Greatness ที่สุดแห่งชัยชนะ จุดสูงสุดแห่งเกียรติยศ เมื่อวันจันทร์ที่ เก้า กุมภาพันธ์ ณ อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก โดยมูฮัมหมัด อุสมาน มูซาได้รับการยกย่องฐานะที่เป็นนักกีฬาอาชีพ สร้างผลงานอย่างต่อเนื่องในเวทีระดับนานาชาติ ผลงานในระดับสโมสร มูฮัมหมัด อุสมาน มูซาเนี่ย เป็นกำลังหลักของจิมบีคาดาเกนา สโมสรดังในลีกฟุตซอลสเปน และก็มีส่วนสำคัญในการพาทีมคว้าดับเบิลแชมป์ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ทั้งทางด้านของแชมป์ฟุตซอลพรีเมียร์ลีกดิวิชั่นสเปน และก็แชมป์ซุปเปอร์โคปาเอเอสปันยอล ขณะที่ในนามทีมชาติไทยเจ้าตัวนั้นยังโชว์ฟอร์มอย่างร้อนแรง คว้ารางวัลดาวซัลโวจากศึกฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก และก็มีชื่อติดหนึ่งในสามผู้เข้าชิงรางวัลนักฟุตซอลยอดเยี่ยมแห่งทวีปเอเชีย ประจำปี สองพันยี่สิบห้า หรือว่า เอ เอฟ ซี Futsal Player of the Year สองพันยี่สิบห้า ยืนยันถึงฐานะหนึ่งในแข้งฟุตซอลแถวหน้าของเอเชียในครั้งนี้อย่างแท้จริงนะ ก็เป็นว่างานนี้จิมบีคาตาเคน่าธรรมดาที่ไหนที่มอบรางวัลนี้ให้กับทางด้านของเจ้าเมสมูฮัมหมัด อุสมาน มูซา เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่องานนี้โจนาธานเข็มดี โพสต์ล่าสุดลุ้นลงสนามช่วยราชบุรีในวันพรุ่งนี้ โดยงานนี้ตกเป็นเป้าหมายของแฟนบอลในโซเชียลมีเดียอยู่สักพักหนึ่ง ล่าสุดนั้น ล่าสุดนั้นโจนาธานเข็มดีกองหลังดีกรีทีมชาติไทย ออกมาโพสต์ลงโซเชียลมีเดียส่วนตัวหลังจากที่บอสฟุก ธนวัฒน์นิติกาญจนาประธานสโมสร ราชบุรี เอฟ ซี ออกมาพูดออกสื่อถึงเรื่องนักเตะที่มีปัญหากับสโมสร จนกลายเป็นวลีเด็ดไม่มีผู้เล่นคนไหนใหญ่กว่าสโมสร ในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมา และอย่างที่ทุกคนทราบเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ตามสื่อต่างๆก็เฉลยแล้วว่าบอสฟุกเนี่ยหมายถึงก็คือเซดิน เอ็นไอเย นักเตะที่เพิ่งจะย้ายมาร่วมทีมเลกที่สอง และลงเล่นเพียงแค่นัดเดียว ก่อนที่จะถูกสโมสรยกเลิกสัญญาไป ส่วนด้านโจนาธานเข็มดีกองหลังในวัย ยี่สิบสาม ปีของราชบุรี เอฟ ซี ยังคงอยู่ในช่วงเรียกความฟิต หลังจากที่เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บ และก็ไม่ได้ช่วยทีมเลยตั้งแต่เริ่มต้นปี สองพันยี่สิบหก มีชื่อบวมมานั่งสำรอง สองนัดติดในศึกทีหนึ่ง ทำให้เจ้าตัวนั้นถูกโยงเข้ามาเป็นประเด็นดังกล่าว และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย บาย แอนโทนี สไตล์ประจำวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ ผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ